ตำนานดินแดนเทพตอนที่แล้วเล่าถึงเทพอารมณ์มาถึงยังด้านนอกของป่าที่ถูกสัตว์เทพรบกวนในตอนที่เทพอารมณ์ยังอยู่บนดินแดนโต้หลัวเขาได้เคยพบกับสัตว์แข็งแกร่งและทรงพลังเช่นนี้มาแล้วในโลกแห่งนั้นมันถูกขนานนามว่าสัตว์วิญญาณหนึ่งในนั้นมีราชันแห่งสัตว์วิญญาณอยู่ตัวหนึ่งได้ชื่อว่าเป็นสัตว์เทพผ่านการบำเพ็ญมา แปดแสน ปีแล้วแต่กลับไม่สามารถขึ้นสู่แดนเทพได้และตัวมันอยู่ใต้บังคับบัญชาของเทพมังกรในตอนนั้นด้วยความเครียดแค้นระหว่างแดนเทพและเทพมังกรย่อมไม่มีความเป็นไปได้ที่จะมายังแดนเทพสัตว์เทพที่อยู่ในแดนเทพตอนนี้ไม่มีตัวไหนที่ดำรงตำแหน่งเทพพวกมันเป็นเพียงสายเลือดของสัตว์เทพเหล่านั้นที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในตอนที่แดนเทพถือกำเนิดขึ้นย่อมทำให้สัตว์เทพสืบทอดต่อมาโดยธรรมชาติเช่นกันเนื่องจากไม่ได้ดำรงตำแหน่งเทพความเร็วในการดูดซับพลังแห่งฟ้าดินของมันจึงทำได้เพียงหนึ่งในสิบของเทพเท่านั้นภายใต้สถานการณ์เช่นนี้หากคิดจะก่อความวุ่นวายในแดนเทพนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้สัตว์ที่รอดตายเหล่านี้สามารถดำรงอยู่ในสถานที่บางแห่งเท่านั้นคาดไม่ถึงว่าสถานที่ตรงหน้านี้จะมีลมปราณของสัตว์เทพอีกทั้งมันยังดูเข้มข้นมากแม้สัตว์เทพจะไม่รุ่งเรืองดังเช่นในอดีตแต่จำนวนหนึ่งที่บำเพ็ญตบะแก่กล้ายังคงดำรงอยู่เทพอารมณ์พบว่ามีลมปราณของสัตว์เทพหลายร้อยตัวอยู่ในป่าแห่งนี้ทำให้เขาต้องระวังตัวด้วยการบำเพ็ญจนถึงระดับเทพชั้นเอกย่อมไม่กลัวสัตว์เทพเหล่านี้แต่สัตว์เทพนั้นย่อมไม่มีความรู้สึกดีต่อเหล่าทวยเทพแม้แต่น้อยหากเกิดการเผชิญหน้าเป็นไปได้มากที่จะเกิดการต่อสู้หากเป็นเช่นนั้นเป็นไปได้ที่จะทำให้ผู้จับตาดูทั้งพ่อตาและแม่ยายที่อยู่ด้านในตื่นตระหนกเทพอารมณ์พูดกับเทพผีเสื้อที่อยู่ข้างๆพวกเราอำพรางกายเข้าไปเนื่องจากอิทธิพลจากลมปราณของสัตว์เทพมากมายที่อยู่ในป่าทำให้ประสาทสัมผัสเทพของเขาไม่อาจสัมผัสเข้าไปในส่วนลึกที่สุดในป่าได้ทำได้เพียงเดินสำรวจลึกเข้าไปมีการเชื่อมโยงกันระหว่างเทพผีเสื้อและเทพอารมณ์ไม่มีทางหาพบประสาทสัมผัสของสัตว์เทพไวมากพวกมันอาจจะไม่รับรู้ถึงประสาทสัมผัสเทพของเจ้าแต่ถ้ามันพบลมปราณของพวกเราได้อย่างง่ายจะทำยังไงพูดถึงมันในตอนนี้ข้าก็ไม่แน่ใจคงทำได้เพียงลงมือเท่านั้นดวงตาของเทพอารมณ์ฉายแววความเยือกเย็นเทพผีเสื้อพยักหน้าเห็นพ้องกันและเผยรอยยิ้มจางๆแววตาค่อยๆเฉียบคมขึ้นไม่ได้เผชิญหน้ากับศัตรูร่วมกันกับเจ้ามานานแล้วหลังจากที่เธอแต่งงานกับเทพอารมณ์ก็ทำตัวเป็นกุลสตรีอยู่ในแดนเทพมาโดยตลอดขณะที่เธอและเทพอารมณ์ยังอยู่บนโลกมนุษย์ในตอนนั้นมีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากก่อนหน้านี้ที่เผชิญหน้ากับเทพแห่งบาปดังเดิมทั้งสี่อย่างกระทันหันอีกทั้งแรงกดดันจากการร่วมมือกันของเทพชั้นเอกทั้งสี่องค์นั้นทรงพลังมากเธอจึงตื่นตระหนกไปบ้างแต่ครั้งนี้อารมณ์คงที่เจตนารมณ์แห่งการต่อสู้ภายในใจ ก็ลุกโชนขึ้นโดยไม่รู้ตัวเทพผีเสื้อพูดไปพลางยกมือขวาขึ้นทำท่าทางเรียกอะไรบางอย่างในอากาศลำแสงสีทองเปล่งประกายขึ้นโดยยึดฝ่ามือของเธอไว้เป็นแกนกลางประกายแสงแผ่ไปทั้งสองข้างทันใดนั้นมันก็กลายเป็นหอกยาวเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นในมือของเทพผีเสื้อปลายหอกทั้งสองด้านแหลมคมมีสีทองสุกสกาวทั้งเล่มเปล่งประกายแสงสีทองแผ่วพราวราวกับมีเสียงมังกรคำรามดังขึ้นลางๆหอกยาวเล่มนี้มีที่มาที่ไปในตอนนั้นที่เทพมังกรดับสลายแยกออกเป็นราชามังกรทองและราชามังกรเงินราชามังกรทองถูกสังหารในดินแดนเทพหนึ่งในกระดูกซี่โครงของมันกลายเป็นหอกเล่มนี้ต่อมาก็ตกไปอยู่ในเงื้อมมือของเทพสมุทรและเขาได้มอบมันให้กับเทพผีเสื้อบนดินแดนโต้หลัวที่เทพมังกรจากไปยังมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับราชามังกรทองและราชามังกรเงินอยู่มากมายแต่แท้จริงแล้วไม่มีผู้ใดได้รู้เบาะแสของพวกมันเพียงแต่การดับสูญของเทพมังกรแยกตัวเป็นราชามังกรทองและราชามังกรเงินปรากฏขึ้นบนดินแดนโต้หลัวถูกสิ่งมีชีวิตจำนวนมากพบเห็นและเกิดเป็นตำนานของราชามังกรทั้งสองหอกยาวที่อยู่ในมือของเทพผีเสื้อมีชื่อว่าหอกมังกรสุวรรณแม้ไม่อาจกล่าวได้ว่ามันมีพลังเต็มเปี่ยมของราชามังกรทองในตอนนั้นแต่พลังทำลายล้างอย่างแรงกล้าที่มีอยู่ในนั้นสามารถดูดซับพลังชีวิตทั้งหลายเพื่อนำมาใช้เสริมอัตราการเผาผลาญของตัวเองและเสริมความแข็งแกร่งของพลังครั้งหนึ่งเทพสมุทรเคยบอกกับเทพผีเสื้อว่าหอกมังกรสุวรรณถูกผนึกไว้หากคิดจะคลายผนึกต้องเป็นผู้สืบทอดพลังของมังกรทองจึงจะทำได้พลังของผนึกนั้นทรงพลังเป็นอย่างยิ่งกำเนิดมาจากเทพมังกรในอดีตต่อให้คณะกรรมการดินแดนเทพเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะปลดผนึกเหล่านี้ได้ก่อนหน้านี้เทพผีเสื้อและเทพอารมณ์เคยศึกษามันอย่างรอบคอบสิ่งเดียวที่เทพอารมณ์สามารถประเมินได้ก็คือหอกมังกรสุวรรณนี้ถูกผนึกไว้ถึงเก้าชั้นและผนึกเหล่านี้แปลกมากดูเหมือนว่าผนึกชั้นแรกๆจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรแต่ตราบใดที่พลังของเขาส่งผ่านเข้าไปผนึกเหล่านี้จะหายไปอย่างไร้ร่องรอยทันทีเขาจึงประเมินว่านี่อาจเป็นสิ่งที่เทพสมุทรกล่าวถึงต้องเป็นพลังที่มาจากราชามังกรทองจึงมีความเป็นไปได้ที่จะปลดผนึกมันหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ทดสอบอะไรมันอีกถึงยังไงเมื่ออยู่ในแดนเทพโอกาสในการต่อสู้ก็น้อยมากใครจะรู้ว่าจู่ๆเทพทำลายล้างก็ลงมือทำให้การต่อสู้กลายเป็นสถานการณ์ที่เขาต้องเผชิญในตอนนี้เทพอารมณ์และเทพผีเสื้อจับมือกันเทพผีเสื้อถือหอกมังกรทองอยู่ในมือขวากุมมือซ้ายไว้กับเขาและในมือซ้ายของเทพอารมณ์ก็ปรากฏของชิ้นหนึ่งแสงสีน้ำเงินกลุ่มเล็กๆหากสังเกตดีๆจะพบว่าเป็นมีดเล่มเล็กยาวประมาณเจ็ดชุนส่องแสงประกายในบางครั้งดูเหมือนจะมีใบหน้าของวิญญาณที่ส่องประกายอยู่ในนั้นเทพอารมณ์และเทพผีเสื้อที่เตรียมพร้อมจะต่อสู้จะได้พบกับวิกฤตอะไรในป่าแห่งนี้ติดตามรับฟังได้ในดินแดนเทพตอนต่อไปครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ